สบายดีวันนี้ทิมาให้เบ่งสูตรน้ำจิ้มซีฟูดเนาะทิได้ขายหมูปิ้นเป็ดปิ้นอยู่เสมอน,นี่ยนี่น้ำจิ้มนี่แหละลูกค้าว่าน้ำจิ้มแซบลายอ่ะมาว่ามีอย่างเดียนี่คือผงสูรสหรือแป้งหนัวนี่คือน้ำส้มน้ำมังนาว นี่คือหอมพร้อมหรือคนไทยเพืเอ่อนๆนี่นก่อนสีหอม,หอมนี่คือน้ำตาลนี่คือกระเทียมนี่คือพริกหรือมะเขือเนี่คือเกลือนี่คือน้ำกระเทียมดมมมองมาโมเบิงไม่คลายเห็ดบนเนี่ยเฮลงไป ย่อสองช้อนแกงเป้งน,นัวสองช้อนแกงน้ำมักนาหนึ่งถ้วยน้อยน้ำตาลหนึ่งถ้วยถ้าใครมากหวานก็เพิ่มอีกได้เ้อน้ำกระเทียมดองบิงวิธีเฮ็ดสูตรน้ำจิ้มซีฟู้ดเนาะ súp canh, nước chấm, seafood. ừm, làm ăn như thế này, marketing thuê đấy, thuê nhà như vậy, เสร็จแล้วเรียบร้อยอน้ำจิ้มซีฟู้ดจิ้มกับหมูน้ำจิ้มเขานี่จิ้มกับหมูก็ได้เนาะจิ้มกับกุ้งปลาหมึกกับปลาได้ทุกอย่างนี่น้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆนะใครสนใจน้ำจิ้มซีฟู้ดหรืออยากทดลองเฮ็ด กะให้ตามที่เขาบอกมีเดเอร์จะอ่องมาแซบแน่นอนอะครอบใจ